สวัสดีครับ 992 วันยูเครน สถานการณ์แบบนี้ ยูเครนคงเตรียมใจไว้ระดับหนึ่งแล้ว ว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ยูเครนต้องยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าสหรัฐลดการช่วยเหลือลงไป แน่นอนว่าโดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้มีการเจรจา แม้ไม่ได้พูดแบบตรงๆว่าจะช่วยหรือว่าไม่ช่วยยูเครน แต่มันก็รู้โดยสัญชาตญาณอยู่แล้ว สถานการณ์โดยรวมในตอนนี้ก็ยังมีการสู้กันอยู่ทางภาคตะวันออกของยูเครน รัสเซียก็ลุกคืบเพิ่มได้ เพราะว่ากำลังของยูเครนเหลือน้อย ยูเครนก็คงกำลังไว้ในภูมิภาคคูชของรัสเซีย ต้องย้ำจุดประสงค์ของยูเครนในการบุกภูมิภาคคูชก็คือต้องการเอาพื้นที่มาต่อรองแลกกับรัสเซีย ข้อที่2ก็คือต้องการให้รัสเซียแบ่งกำลังจากภาคตะวันออกไปช่วยภูมิภาคคูช จะทำให้กำลังเบาบางลงไปในส่วนนี้ และยูเครนจะสามารถต้านทานไว้ได้ แน่นอนว่าแอดมินวิเคราะห์ว่ามันเป็นการเปิดศึกสองทางของยูเครน และยูเครนต้องแบ่งกำลังของตัวเองออกไปด้วย มันก็ไม่ได้เปรียบอยู่แล้ว มีหนำซ้ำรัสเซียไม่ได้ทำเหมือนที่ยูเครนคิดไว้ ก็คือรัสเซียไม่แบ่งกำลังจากภาคตะวันออกไปช่วยภูมิภาคคูช รัสเซียใช้กำลังจากส่วนอื่น ก็คือจากส่วนกลาง และก็จากคาลินินกราดมาช่วยคูช ยูเครนเลยไปแผนที่2ก็คือไปขอความช่วยเหลือจากตะวันตก มีการทำแผนแห่งชัยชนะ ขอใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซีย จนถึงขั้นขอกำลังบุกมอสโก ซึ่งแอดมินวิเคราะห์ไปแล้วว่าไม่มีใครเอาด้วยกับยูเครนแน่ เพราะว่ามันผิดข้อตกลง สรุปยูเครนติดกับดักตัวเองไม่ได้ดังใจ ในระหว่างนี้ยุโรปก็พยายามช่วย แต่ก็ระมัดระวังดูท่าทีของสหรัฐไปด้วย ส่วนรัสเซียก็อาการแย่แล้ว แต่ว่ายูเครนเดินเกมแบบนี้ รัสเซียก็มีโอกาสพลิกเกมได้ เดินหน้าต่อในภาคตะวันออกไปฉวยโอกาสที่ยูเครนมีกำลังน้อย ส่วนในภูมิภาคคูสไปเอากำลังมาจากเกาหลีเหนือมาช่วย อธิบายเพิ่มเติม จริงๆรัสเซียมีกลุ่ม CSTO ที่สามารถมาช่วยได้ หากว่ารัสเซียถูกลุกราน ในกรณีที่รัสเซียไปบุกลุกรานยูเครน CSTO ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่ารัสเซียไปบุกรุกเขา แต่ว่ายูเครนไปบุกภูมิภาคคูส รัสเซียโดนลุกรานแล้ว ต่างกรรมต่างวาระ จริงๆ CSTO พวกอาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนีย เติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน ทาจี คาซักไปช่วยได้ แต่ว่าไม่มีใครอยากยุ่ง รัสเซียเลยไปค้นหาสัญญาช่วยรบจากเกาหลีเหนือนะครับ แต่ก่อนเกาหลีเหนือแค่ส่งยุทโธปกรณ์ให้กับรัสเซีย เพราะว่ารัสเซียไม่ถูกบุกรุก พอยูเครนบุกภูมิภาคคูช มันก็เข้าเงื่อนไขที่รัสเซียถูกลุกราน เกาหลีเหนือก็ส่งคนมาช่วยได้ นี่คือเหตุผลนะครับ อธิบายแบบนี้เดี๋ยวมีผู้ชมมาคอมเมนต์ว่าที่รัสเซียบุกลุกรานยูเครนล่ะ ก็ต้องไปดูสัญญาว่ายูเครนมีสัญญาช่วยเหลือว่าอย่างไร มันไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่รายละเอียดในสัญญาด้วย ยูเครนมีสัญญาคุ้มครองจากสหรัฐกับอังกฤษ ก็คือสัญญาบูดาเปสต์ สัญญาไว้ว่าจะช่วยเหลือยูเครนหากว่าถูกลุกราน ขอบเขตการช่วยเหลือช่วยในเชิงป้องกันเท่านั้น และสหรัฐกับอังกฤษส่งกำลังมาช่วยรบไม่ได้ มันอยู่ที่ข้อตกลงที่ทำไว้ จึงเป็นเหตุผลที่สหรัฐกับอังกฤษต้องถอนกำลังออกจากยูเครนไป และก็ส่งยุทโธปกรณ์ช่วยได้ในเชิงป้องกันเท่านั้น ระยะห้ามเกิน 300 กิโลเมตร ถ้าจะโทษก็คือไปโทษที่สัญญาที่มันไม่รัดกุม เพราะไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ สัญญาหรือว่าสนธิสัญญามันสำคัญมาก ไปทำอะไรกับใครสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เรื่องยูเครนเป็นบทเรียนได้ดี การอยู่แบบเป็นกลาง ถ้าโดนหักหลังช่วยได้ยากมาก เพราะไม่ชัดเจนมาตั้งแต่แรก และจะสู้ต้องรู้กติกาด้วย ไม่ใช่สู้แบบมวยวัด จะมาบอกว่ามันไม่ยุติธรรม ตีอกชกตัว จริงๆต้องรู้ว่ามันไม่ยุติธรรมมาตั้งแต่แรกแล้ว ยิ่งสู้แบบสเปะสปะก็ยิ่งเจ็บ การโวยวายไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ผู้ชมต้องรู้ที่มาที่ไปด้วย เชียร์อย่างเดียวก็ไม่ได้ ถ้ารู้กติกาก็คงไม่แปลกใจว่าทำไมเป็นแบบนี้ จริงๆยุโรปก็เตรียมตัวรับการเมืองของสหรัฐมานานแล้ว รู้ตัวว่าโดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสกลับมา มีเรื่องกันมาตั้งแต่สมัยที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีรอบแรก โดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้เนโต้ที่เป็นยุโรปออกเงินดูแลเนโต้มากขึ้น เพราะมันเป็นความปลอดภัยของยุโรปเอง มากกว่าเป็นความปลอดภัยของสหรัฐ แต่ว่าที่ผ่านมาสหรัฐเป็นคนออกส่วนใหญ่ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่อง อีกอย่างคือโดนัลด์ทรัมป์อยากให้ยุโรปเพิ่มงบกลาโหมเป็น 2% ของ GDP ก็คือให้ยุโรปมียุทโธปกรณ์พอในการดูแลตัวเองได้ ทุกวันนี้สหรัฐเป็นคนดูแลยุโรปโดยการไปตั้งฐานทัพในยุโรป ไปมีคลังแสงในยุโรป เอายุทโธปกรณ์ไปเข้าประจำการ สหรัฐต้องจ่ายเองทั้งหมด ยุโรปทำเป็นเพิกเฉย เพิ่มขึ้นนิดหน่อยไม่ถึง 2% เหมือนไม่สนใจไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะครับ มีหนำซ้ำกลุ่มยุโรปยังตั้งสกุลเงินยูโรเพื่อมาคานอำนาจกับดอลลาร์ มีการรวมกลุ่มยุโรปผลิตอาวุธเอง เพื่อไม่ไปซื้อจากสหรัฐ จริงๆกลุ่มยุโรปก็ไม่ได้เชื่อสหรัฐ พยายามรวมตัวแข่ง แอดมินเล่าให้ฟังไปแล้วว่าสหรัฐเป็นคนสร้างรัสเซียขึ้นมา เพื่อมาคานอำนาจกับกลุ่มยุโรป การเมืองมันซับซ้อน ดูแต่ฉากหน้าก็ไม่ได้ นี่คือสาเหตุที่โดนัลด์ทรัมป์ขู่ถอนตัวออกจากเนโต้เพราะว่ายุโรปเหลี่ยมจัดเอาเปรียบ และโดนัลด์ทรัมป์มองว่ารัสเซียไม่ได้เป็นภัยกับสหรัฐ และจะมาเสียเงินดูแลเนโต้มากมายทำไม จริงๆกลุ่มยุโรปออกเงินครึ่งๆกับสหรัฐก็ได้ แต่ว่าไม่ทำกันนะครับ ยุคของโจไบเดนก็อ่อนข้อให้กับยุโรปมาตลอด พอโดนัลด์ทรัมป์มายุโรปก็รู้ตัว ก่อนหน้านี้ฝรั่งเศสพยายามส่งสัญญาณให้กลุ่มยุโรปรวมตัวกันพึ่งพาตัวเอง เพราะประเมินแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาแน่ แต่ว่ายุโรปก็ไม่ตอบสนองมากนัก บารมีของฝรั่งเศสมันน้อยไป ต้องอธิบายว่ายุโรปมีสองขั้วอังกฤษกับฝรั่งเศส ฝ่ายอังกฤษก็จะมีอิตาลีสเปนติดสอยห้อยตาม ฝ่ายฝรั่งเศสก็จะมีเยอรมันกับสเปนเกาะติด ส่วนคนอื่นตามลม บางคนเลือกตามสหรัฐเท่านั้น เช่นฟินแลนด์กับนอร์เวย์อันนี้เป็นต้น ถ้ายุโรปจะรวมตัวกัน อังกฤษกับฝรั่งเศสต้องรวมกันให้ได้ก่อน แต่มันแทบเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง ต่างคนต่างมีเหลี่ยม เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมันซับซ้อน การที่รัสเซียจะไปเปิดกับเนโต้แทบไม่มีทางนะครับ เพราะว่านี่คือลูกค้าของรัสเซีย รัสเซียก็เก่งกับประเทศรอบๆที่ไม่มีอะไรเท่านั้น แอดมินเคยพูดว่าอย่าไปฟังคำพูดมาก รัสเซียจะเอาอาวุธร้ายแรงไปแจกคนนั้นคนนี้มันทำไม่ได้ ยุโรปอยู่ไม่ได้ รัสเซียก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน การเมืองตัวใหญ่ๆคุยกันได้หมด แต่ว่าตัวเล็กๆเป็นเครื่องมือของตัวใหญ่ อย่างเกาหลีเหนือส่งทหารมารบช่วยรัสเซีย จะอยู่จะไปไม่ได้สนใจทหารมากนัก สิ่งที่ได้คือผู้นำที่รัสเซียจะช่วยรักษาอำนาจให้แค่นั้น อย่างรัสเซียส่งทหารมารบก็เอาแต่ชาวบ้านมา เสียเท่าไหร่ไม่สนใจ ก็เพื่ออำนาจในการต่อรองของตัวใหญ่ๆ แค่การหลอกใช้ก็ต้องบอกว่าทำเพื่อชาติอยู่แล้ว ไม่ได้บอกว่าทำเพื่อผู้นำนะครับ โดนัลด์ทรัมป์ค่อนข้างชัดเจนเรื่องยูเครนก็เลยทำให้ฝรั่งเศสออกตัวเป็นผู้นำในการช่วยเหลือยูเครนลำพังฝรั่งเศสจะช่วยยูเครนเหมือนกับสหรัฐไม่ได้ ฝรั่งเศสมีไม่เยอะขนาดนั้น ฝรั่งเศสต้องหาพวกนายทุนอย่างเยอรมันก็ไม่ไหวแล้ว พวกเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กอันนี้มีเงิน แต่ก็ไม่ได้เยอะพอที่จะมาทดแทนสหรัฐได้ ตอนนี้สิ่งที่ยุโรปทำได้คือ พยายามให้ยูเครนได้เปรียบรัสเซีย แน่นอนว่าก็พากันคิดถึงเครื่องบิน ตามทฤษฎีแล้วมันสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีจริง แต่ว่ายูเครนก็มีปัญหาในการใช้ F16 ตัวความหวังก็ยังไม่ออกรบ แม้ว่าจะมีข่าวลือว่า F16 จัดการซู 34 ของรัสเซียไปแล้ว 2 ลำ ฝรั่งเศสก็ยืนยันว่าจะส่งมิราจ 2000-5 ให้กับยูเครนในต้นปีหน้า 6 ลำนะครับ ล่าสุดประเทศสเปนจะปลด FA-18 Hornet 80 ลำ ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับยูเครนว่ามีโอกาสที่สเปนจะส่ง Hornet ให้กับยูเครน จริงๆแล้วยูเครนอยากได้เครื่องบินทุกรุ่นที่มีอยู่แล้ว มองว่าเครื่องบินจะสร้างความได้เปรียบ ซึ่งสเปนอยู่สายฝรั่งเศสอยู่แล้ว คงคุยกันง่ายขึ้น ซึ่งตอนนี้ฝรั่งเศสจะเป็นตัวหลักในการช่วยเหลือยูเครน ก็เป็นข่าวดีของยูเครน แต่ว่ามันไม่ง่าย มันพูดง่าย แต่ว่าทำยาก เรื่อง F16 แอดมินก็วิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น และมันก็เป็นตามนั้น ก็ลองดูว่าถ้ายุโรปคิดว่าการให้เครื่องบินเป็นทางออกที่ดีที่สุด มันเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วย ถ้าไม่มีสหรัฐ ยุโรปดูแลตัวเองได้ไหม ก็เริ่มจากการช่วยเหลือยูเครนก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ